คุณเคยคิดไหมว่าหนังสือเล่มเล็กๆเพียงไม่กี่เล่มสามารถเปลี่ยนชีวิตชุมชนทั้งจังหวัดให้สดใสขึ้นได้ นี่คือเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นจากจังหวัดฉะเชิงเทราที่กำลังจะนำหนังสือดีๆกระจายสู่ห้องสมุดประชาชนใน สิบเอ็ด อำเภอเพื่อส่งเสริมอาชีพใหม่ๆและช่วยให้ทุกคนก้าวสู่โลกธุรกิจออนไลน์ได้อย่างมั่นใจถ้าคุณกำลังมองหาวิธีพัฒนาตัวเองหรือชุมชนลองติดตามดูสิว่ามันจะเกิดประโยชน์อะไรบ้าง โครงการนี้มาจากความร่วมมืออันยอดเยี่ยมระหว่างบริษัทมติชนจำกัด มหาชน มูลนิธิเสริมกล้าและกรมส่งเสริมการเรียนรู้ สกร ซึ่งเพิ่งเปิดตัวโครงการ Read for the Future ส่งเสริมการอ่านสร้างอนาคต เมื่อไม่นานมานี้โดยวันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวได้รายงานถึงความเคลื่อนไหวที่น่าจับตามองนี้การอ่านหนังสือถือเป็นหลักฐานสำคัญในการเรียนรู้และพัฒนาทักษะชีวิตในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นการคิดวิเคราะห์การแก้ปัญหาหรือแม้กระทั่งการปรับตัวเข้ากับโลกดิจิทัลที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็วเพื่อให้เข้าใจง่ายสำหรับมือไอ มาลองนึกภาพดูสิว่าการอ่านหนังสือเหมือนกับการชาร์จแบตเตอรี่ให้สมองทำให้เรามีไอเดียใหม่ๆและมองเห็นโอกาสที่ซ่อนอยู่ มูลนิธิเสริมกล้าได้ทุ่มทุนเริ่มต้นจำนวนหนึ่งล้านบาท เพื่อจัดซื้อหนังสือคุณภาพสูงมอบให้กับห้องสมุดประชาชนภายใต้การดูแลของสกร.โดยตั้งเป้าหมายใหญ่โตว่าจะครอบคลุม ยี่สิบ แห่งทั่วประเทศภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ซึ่งเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากเพราะหนังสือเหล่านี้ไม่ใช่แค่กระดาษและตัวอักษรแต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยจุดประกายแรงบันดาลใจให้กับผู้คนนับพัน ในส่วนของจังหวัดฉะเชิงเทรานายอำไพขาขันมลีผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดฉะเชิงเทรา สกร.ได้แชร์วิสัยทัศน์ที่น่าเอาใจช่วยโดยบอกว่าหากได้รับหนังสือจากมูลนิธิเสริมกล้าและมติชนพวกเขาจะรีบกระจายไปยังห้องสมุดประชาชนทั้ง สิบเอ็ด อำเภอทันทีนี่ถือเป็นโอกาสทองจริงๆเพราะสกร.หรือที่รู้จักกันในชื่อเดิมคือกสน.มีโครงการส่งเสริมการอ่านอยู่แล้วตามพระราชดำริอันประเสริฐของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า ดังนั้นเมื่อมีหนังสือใหม่ๆเข้ามาเพิ่มก็เท่ากับว่าประชาชนจะมีตัวเลือกมากขึ้นในการค้นหาความรู้ เหมือนกับการอัปเดตคลังสมบัติให้ร่ำรวยยิ่งกว่าเดิม และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่ชอบมองข้าม นอกจากห้องสมุดอำเภอแล้วยังมีบ้านหนังสือชุมชนกระจายตัวอยู่ตามอำเภอและตำบลต่างๆหากหนังสือจำนวนมากหลั่งไหลเข้ามาก็จะสามารถส่งต่อลงสู่ระดับท้องถิ่นเหล่านี้ได้ทำให้ประชาชนเข้าถึงได้สะดวกยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเดินทางไปอำเภอหรือแค่ขยับไปยังชุมชนใกล้บ้านกลุ่มหนังสือที่คาดหวังไว้เน้นไปที่การสร้างอาชีพและพัฒนาธุรกิจออนไลน์ซึ่งหมายถึงหนังสือที่สอนทักษะอย่างการขายของผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์เช่น Shopee หรือ Lazada วิธีสร้างแบรนด์ส่วนตัวบนโซเชียลมีเดียหรือแม้กระทั่งเคล็ด ลับการตลาดดิจิทัลสำหรับผู้เริ่มต้นเหล่านี้ล้วนเป็นหัวใจสำคัญในยุคที่ทุกคนต้องปรับตัวเข้ากับเทคโนโลยีเพื่อให้รายได้ไหลเวียนและชุมชนเติบโต กลุ่มเป้าหมายกว้างขวางมากตั้งแต่ประชาชนทั่วไปเด็กนักเรียนในชุมชนที่อาจจะแวะมาอ่านเล่นๆไปจนถึงผู้ใหญ่ที่หลงใหลในการอ่านอยู่แล้วหากมีหนังสือดีๆเข้ามาก็จะกระจายให้ทุกคนได้ใช้ประโยชน์สูงสุดโดยเริ่มจากห้องสมุดอำเภอที่เป็นศูนย์กลางแล้วค่อยขยายไปยังบ้านหนังสือชุมชนตามตำบลแต่ที่นี่แหละคือจุดที่อาจก่อให้เกิดความถกเถียงเพราะในยุคดิจิทัลที่ทุกคนติดจอสมาร์ทโฟนการนำหนังสือพิมพ์มาส่งเสริมจะสู้กับแอปพลิเคชันและวิดีโอออนไลน์ได้จริงหรือ บางคนอาจมองว่ามันล้าสมัยแต่ผมเชื่อว่าหนังสือมีเสน่ห์ในการสอน ห้างสมาธิที่หน้าจอให้ไม่ได้โดยเฉพาะสำหรับเด็กๆที่เสี่ยงต่อปัญหาการติดจอซึ่งโครงการนี้หวังจะช่วยลดลงได้ ปัจจุบันภาครัฐมีงบประมาณสำหรับซื้อหนังสืออยู่บ้างแต่ก็ไม่พอจริงๆในแต่ละปีแต่ละอำเภอต้องคัดเลือกหนังสือเองซึ่งโครงการนี้จึงเหมือนลมแห่งความหวังที่พัดเข้ามาช่วยเพิ่มสถิติการอ่านของคนไทยที่กำลังลดลงโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับการหันไปใช้อุปกรณ์ดิจิทัลแทนหนังสือพิมพ์หรือนิตยสารลองนึกดูสิถ้ามีหนังสือที่น่าสนใจเช่นคู่มือทำอาหารง่ายๆที่บ้านหรือไกด์สอนขายของออนไลน์สำหรับแม่บ้านพวกเขาก็อาจจะหยิบขึ้นมาอ่านในเวลาว่างแทนที่จะเลื่อนฟีดโซเชียลไม่รู้จบสิ่งนี้ไม่เพียงเพิ่มความรู้แต่ยังช่วยให้เวลาว่างก่อ ลายเป็นโอกาสในการพัฒนาตัวเองเช่นนักศึกษาที่กำลังทำวิทยานิพนธ์สามารถใช้ว่าอ้างอิงจากหนังสือเหล่านี้ได้ง่ายๆทางสกร.จะช่วยประชาสัมพันธ์ให้ผู้รับบริการทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์หรือประชาชนทุกวัยรู้จักหนังสือใหม่ๆและหากหนังสือหลากหลายเช่นเรื่องอาชีพสร้างรายได้อย่างการทำขนมขายหรือการตลาดออนไลน์ก็จะเหมาะกับทุกคนที่อยากลองทำธุรกิจในยุคเทคโนโลยีนี้ ท้ายที่สุดผู้อำนวยการสกร.ยังมีข้อเสนอแนะถึงรัฐบาลด้วยความหวังอยากให้จัดสรรงบประมาณหนังสือเพิ่มขึ้นในแต่ละปีเพราะห้องสมุดเหล่านี้คือสถานที่ที่ประชาชนเข้าถึงฟรีโดยเฉพาะในจังหวัดฉะเชิงเทราที่มีทั้ง สิบเอ็ด แห่งรวมถึงห้องสมุดเฉลิมราชกุมารีที่อำเภอบางปะกงซึ่งเป็นจุดสำคัญหากรัฐบาลเมตตาสนับสนุนมากขึ้นประชาชนก็จะมีแรงจูงใจในการมาใช้บริการเพิ่ม แต่มาคุยกันจริงจังหน่อยคุณคิดว่าการส่งเสริมการอ่านหนังสือแบบนี้จะช่วยแก้ปัญหาเด็กติดจอได้จริงหรือมันแค่เป็นความฝันที่สวยงามในยุคดิจิทัลและคุณล่ะมีส่วนช่วยส่งเสริมการอ่านในชุมชนของคุณยังไงบ้างมาคอมเมนต์แบ่งปันความเห็นกันเถอะเราอยากฟังมุมมองของคุณเพื่อจุดประกายไอเดียใหม่ๆ